โอเคครับ มาดูนะครับ เฉลยข้อสอบ PAT สอง ชีววิทยา ปี หกสาม นะ มาดูครับข้อ ยี่สิบหก ครับ เป็นข้อแรกของ part ชีววิทยานะครับ บอกว่าจากลักษณะต่อไปนี้ครับ เซลล์เนี่ยมีรูปร่างยาว คล้ายทรงกระบอก หัวท้ายเซลล์เรียวแหลม ผนังเซลล์มีทั้งส่วนที่เป็นผนังหนาจากการมีสารลิกนินสะสม เคครับ การที่มีสารลิกนินสะสมเนี่ยครับ เป็นการบอกนะครับว่าเซลล์ตรงนี้เนี่ย cell wall นะครับหรือว่าผนังเซลล์ของมันเนี่ยเป็นผนังเซลล์แบบ secondary cell wall นะครับ secondary cell wall เกิดขึ้นจากการพอกของสารลิกนินครับ แล้วทำให้เซลล์เซลล์นั้นเนี่ยเป็นเซลล์ที่ตายนะครับ ทั่วไปนะครับ เซลล์ที่มี secondary cell wall เนี่ยจะเป็นเซลล์ที่ตายครับ แล้วเวลาย้อมสีครับด้วยสี safranin O เนี่ยจะย้อมนะครับ เห็นติดเป็นสีแดงครับโอเคนะ ดังนั้นครับ พวกเซลล์พวกนี้เนี่ยเวลาย้อมด้วย safranin O เราจะเห็นเป็นสีแดงได้นะครับ ทีนี้เขาถามเขาว่าเซลล์นี้เนี่ยเป็นลักษณะของเซลล์ใดครับ ก็ถามตรงๆเลยนะครับ ข้อมูลที่เรามีครับก็คือ มีลักษณะคล้ายทรงกระบอกใช่ไหมหัวท้ายเนี่ยครับเรียวแหลม และที่สำคัญก็คือเป็น secondary cell wall ครับ เป็นเซลล์ที่ตายแล้วนะครับ อันแรกครับก็คือไฟเบอร์ครับ ไฟเบอร์ก็จัดว่าเป็นเซลล์ที่ตายแล้วเหมือนกันครับ เป็น secondary cell wall เหมือนกันนะ ตัวไฟเบอร์เนี่ยครับ รูปร่างของมันเนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นเส้นใยครับ ยังไม่ถือว่าเป็นทรงกระบอกนะครับ ลักษณะของไฟเบอร์เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบเส้นใยครับ เราลองมาดูนะครับ อันนี้ครับตัวนี้คือไฟเบอร์นะครับ ตัวไฟเบอร์นะครับลักษณะเป็นเส้นใยครับ ตัวเซลล์ของมันมี secondary cell wall สามารถย้อมติดเป็นสีแดงได้นะครับ เมื่อย้อมด้วย safranin O นะ ดังนั้นครับ อันนี้เนี่ยยังอาจจะไม่ใช่นะครับ จริงอยู่ว่ามีลิกนินพอกครับ แต่ว่ารูปร่างของมันเนี่ยเท่าที่ดูครับ รูปร่างดูเป็นเส้นใยมากกว่าลักษณะของทรงกระบอกนะ มาดู choice สองครับ sclereid ครับ sclereid กับไฟเบอร์นะครับ เป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มของ sclerenchyma ครับ สังเกตนิดนึงนะครับตรงนี้นะ sclerenchyma เนี่ยครับประกอบไปด้วยไฟเบอร์แล้วก็ sclereid ครับสองตัวนี้อยู่ในกลุ่ม sclerenchyma เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัว sclereid เนี่ยครับมันจะมีลักษณะที่หลากหลายกว่าไฟเบอร์ครับ ตัวไฟเบอร์เนี่ยจะมีแต่แบบที่เป็นเส้นใยใช่ไหมแต่ sclereid เนี่ยครับจะสามารถมีลักษณะได้หลายแบบนะครับ ดูอันนี้นะ อันนี้ครับเป็นลักษณะที่เป็นไปได้ของ sclereid ครับ จะเห็นว่าบางอันเนี่ยจะดูเหมือนกับว่าเป็นรูปดาวนะครับ บางอันเหมือนกับว่าจะมีลักษณะเป็นก้อนๆครับ อันนี้เนี่ยจะเรียกว่า stone cell นะครับ จะพบได้ในส่วนที่แข็งๆของพืชครับ อย่างเช่นกะลามะพร้าวเนี่ยก็สามารถพบ stone cell ได้นะโอเคนะครับ จากที่ดูครับยังไม่มีรูปร่างแบบไหนนะครับที่ดูเป็นทรงกระบอกชัดเจนนะครับ ถึงแม้ว่ารูปร่างของ sclereid เนี่ยจะมีได้หลายแบบนะ แต่ยังไม่มีอันไหนนะครับที่ชัดเจนดูเป็นลักษณะของทรงกระบอกครับ อันนี้ก็ตัดไปก่อนนะครับ หนึ่ง สอง ตัดไปก่อนนะ ต่อมาครับมาดู สาม ครับ vessel ครับ vessel ตรงนี้สามารถพบได้ที่ไซเลมนะครับเป็นเนื้อเยื่อที่เกี่ยวข้องการลำเลียงน้ำใช่ไหม ที่ลำเลียงน้ำเนี่ยครับเราสนใจ สอง ตัวครับก็คือ vessel กับ tracheid ครับ vessel เนี่ยครับจะดูอ้วนๆป้อมๆกว่าครับแต่ tracheid เนี่ยจะดูเรียวกว่านะครับโอเคนะทั้งสองอันสามารถบอกได้ครับว่ารูปร่างของมันเนี่ยดูเป็นทรงกระบอกครับแล้วก็ทั้งสองตัวนี้นะครับจะมี secondary cell wall ครับมีลิกนินสะสมเหมือนกันทั้งคู่นะครับโอเคนะแสดงว่าเงื่อนไขเกี่ยวลิกนินเนี่ยเหมือนกันครับ แต่เวลาพูดถึงนะครับไอลักษณะทรงกระบอกเนี่ยอันนี้ก็ดูเป็นทรงกระบอกทั้งคู่ครับแต่เงื่อนไขโจทย์อีกอย่างนึงก็คือเขาบอกว่าหัวท้ายเซลล์เรียวแหลมครับเห็นไหมหัวท้ายเซลล์เรียวแหลมนะครับไอตัว vessel เนี่ยครับคือตัวนี้ครับที่ดูอ้วนๆป้อมๆนะจะเห็นว่าหัวท้ายของมันเนี่ยครับไม่ได้ดูเรียวครับเห็นไหมอันนี้ครับดูกว้างๆผิดกว้างๆนะครับไม่ดูเรียวนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น tracheid นะครับตัวนี้คือ tracheid ครับ tracheid เนี่ยเป็นทรงกระบอกแต่ว่าส่วนปลายเราจะเห็นครับว่ามันดูเรียวแหลมมากกว่านะครับอันนี้ดูแล้วจะตรงกับเงื่อนไขของโจทย์มากกว่านะดังนั้นครับถ้าเลือกนะครับระหว่าง vessel กับ tracheid เนี่ยคิดว่าควรจะเป็น tracheid มากกว่าครับไม่ใช่ vessel นะส่วนข้อสี่ครับ sieve tube ครับอันนี้จะพบได้ที่เนื้อเยื่อส่วนที่มีการลำเลียงอาหารของพืชครับ sieve tube นะครับเป็นบริเวณหลักครับที่ใช้ในการลำเลียงอาหารนะแต่ว่าตัว sieve tube นะครับจริงอยู่ว่าดูเป็นลักษณะทรงกระบอกเหมือนกันแต่ sieve tube ไม่ใช่ลักษณะของเซลล์ที่ตายแล้วนะครับไม่ได้มีลิกนินสะสมนะอันนี้ก็ถือว่าไม่ตรงตามเงื่อนไขนะครับดังนั้นที่ตรงที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น tracheid มากกว่านะครับตัวนี้นะ อันนี้ครับคือ tracheid ครับลักษณะครับเป็นทรงกระบอกครับแล้วก็หัวท้ายเนี่ยดูเรียวแหลมกว่าใช่ไหมแล้วก็มีลิกนินสะสมนะครับมี secondary cell wall นะดังนั้นครับข้อนี้ตอบข้อ ห้า นะครับ tracheid นะ โอเคครับ PAT สองก็เปิดด้วยเรื่องพืชนะครับอันนี้ก็ถือว่ายังไม่ยากเท่าไหร่นะครับถามค่อนข้างจะตรงไปตรงมานะ ก็จบไปแล้วนะครับใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับมาติดตามที่แฟนเพจ BioCover ครอบคลุมทุกอย่างในชีวะม.ปลายครับหรือว่าติดตามทาง YouTube Channel ชีวะพี่พี BioCover ก็ได้นะครับติดตามได้สองช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับตอนนี้เนี่ยคอร์สเรียนนะครับพี่มีการอัปเดตใหม่นะครับให้ตรงกับหลักสูตรสสวทปัจจุบันนะนะดังนั้นครับน้องสามารถเลือกซื้อนะครับคอร์สเรียนของพี่เนี่ยตามระดับชั้นได้เลยนะครับเพราะว่าจะมีการเรียบเรียงนะครับบทต่างๆเนี่ยตามที่โรงเรียนพวกน้องสอนเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคไหมแล้วก็ในส่วนของคอร์สชุดนี้นะครับนอกจากใช้เรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วยังสามารถใช้นะครับในการเตรียมสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นสนามเก้าวิชาสามัญนะครับ PAT สองหรือว่าแม้แต่น้องนะครับที่สนใจจะสอบเข้าค่ายสอวนนะก็สามารถเรียนผ่านคอร์สนี้นะครับเพื่อใช้ในการเตรียมตัวนะครับในสนามสอบหลักพวกนี้ได้นะ ตัวคอร์สก็ง่ายๆเลยครับ พี่แบ่งคอร์สนะครับเป็นชั้นม สี่ ม ห้า ม หก แล้วก็ตะลุยข้อสอบนะครับ คอร์สเนื้อหาเนี่ยแบ่งเป็น สอง เล่มครับ เทอมหนึ่งเทอมสอง แล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับจะรวมเป็น สาม เล่มนะโอเคนะครับสำหรับคอร์สชุดนี้นะครับ นอกจากใช้ในการเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้ว ยังใช้เตรียมสอบเข้ามหาลัยได้นะครับ เพราะว่าพี่เรียบเรียงเนี่ยเนื้อหานะครับตามข้อสอบที่ออกเข้ามหาลัยนะครับโอเคไหมดังนั้นครับ น้องที่เตรียมตัวอยู่นะครับ สามารถใช้คอร์สนี้เนี่ยเรียนไปนะครับ เพื่อ scope เนื้อหาชีววิทยาครับที่มันกระจัดกระจายแล้วก็เยอะเกินนะ ให้ scope ครับให้มันแคบลงแล้วก็ดูได้ครับว่าเราควรจะเน้นที่ประเด็นไหนนะครับ ตรงนี้จะช่วยประหยัดเวลาน้องๆได้ค่อนข้างมากนะครับ สามารถมีเวลาเนี่ยไปเรียนวิชาอื่นต่อได้อีกนะโอเคนะครับสำหรับชีวะนะครับ เรื่องการ scope ประเด็นเนี่ยให้แคบลงแล้วก็เน้นในจุดสำคัญนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับ ภายในคอร์สนี้ครับพี่ได้มีการ scope แล้วก็สรุปเนื้อหาเรียบเรียงสิ่งต่างๆครับให้น้องทำความเข้าใจได้ง่ายๆไว้แล้วนะ ตัวเอกสารนะครับที่พี่จะส่งไปให้เนี่ยก็เป็นเอกสารนะครับที่เป็นภาพสีทุกหน้าครับ แล้วก็การเรียบเรียงนะครับมีภาพประกอบต่างๆ สวยงามชัดเจน รวมไปถึงเรื่องของ mind map ด้วยนะครับ หลายๆบทครับเนื้อหาเนี่ยที่มันดูเยอะนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถเรียบเรียงได้ถูกครับว่าเนื้อหาประเด็นนี้เป็นส่วนย่อยของประเด็นไหนนะครับสำหรับคอร์สนี้ครับพี่เรียบเรียงเนี่ยเป็น mind map ให้เราดูเลยนะครับ เราสามารถเห็นภาพรวมของเนื้อหาได้ครับ แล้วค่อยๆไปเจาะประเด็นนะครับทีละส่วนทีละส่วนนะ ตรงนี้ช่วยเราเห็นภาพแล้วก็จำเนื้อหาต่างได้แม่นขึ้นนะครับโอเคนะ ตรงนี้จะช่วยได้เยอะนะครับ ในส่วนคอร์สตะลุยโจทย์ก็เช่นกันนะครับ ในแต่ละข้อเนี่ยพี่ก็จะมีการแทรกรูปเอาไว้นะครับ เพื่อเราสามารถจดเลคเชอร์ครับใกล้ๆกับข้อที่เป็นคำถามได้เลยนะครับ เวลาอ่านทวนเนี่ยก็จะสะดวกมากๆนะ ตัวคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สที่เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ เรียนในกลุ่ม Facebook ครับ ดังนั้นน้องๆนะครับที่มีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเข้าเรียนคอร์สนี้ได้สบายๆนะครับโอเคนะถือว่าสะดวกมากๆนะครับ ระยะเวลาในการเรียนนะครับก็คือมีอายุ สาม ปีครับ แต่ว่าภายใน สาม ปีเนี่ยน้องสามารถเข้าดูนะครับ กี่ชั่วโมงก็ได้ครับ ไม่มีการนับหรือว่าไม่มีการจำกัดชั่วโมงในการเข้าเรียนนะ เพียงแต่ว่ากำหนดระยะเวลาครับที่ สาม ปี ซึ่ง สาม ปีนี้ครับก็เพียงพอนะครับสำหรับการเตรียมตัวสอบครับตั้งแต่ม สี่ ถึงม หก นะ ที่สำคัญช่วงม สี่ ถึงม หก นี้ครับที่น้องสมัครคอร์สอยู่เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มด้วยนะครับ ดังนั้นน้องจะไม่มีการตกหล่นนะครับประเด็นข้อสอบต่างๆ ที่มีการออกมาใหม่เรื่อยๆนะโอเคนะครับในทุกๆคอร์สนะครับจะมีข้อสอบของมันอยู่ ซึ่งพี่จะคอยอัปเดตข้อสอบใหม่ๆเข้าไปให้เรื่อยๆนะครับโอเคนะครับก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะ ใครสนใจครับมาขอสมัครนะครับได้ทางแฟนเพจ BioCover ข้อมูลทุกอย่างในชีวะมปลายหรือว่า add มาที่ ไอ ดี นะครับสมัครทาง ไลน์โดยตรงก็ได้นะ add มาที่ ไอ ดี BioCover นะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับคอร์สนะครับก็สามารถมาถามได้ทาง สอง ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ